สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Xpeng หรือว่า Xpeng P7 อันนี้คือ Dual Motor All Wheel Drive Performance นะ แล้วก็ เห็นหน้าคนนี้ไหม <laughs> ผมตื่นเต้นมากเลยนะกับคันนี้อ่ะ Xpeng P7 อือหือผมได้ขับมานี่แล้ว ดีมากเลยคันนี้อ่ะสุดยอดเลยนะ ไม่รู้จะเริ่มที่ไหนเนี่ยโอเค ตอนนี้เรากำลังชาร์จที่นี่นะ ในวิดีโอนี้ผมจะ test ว่ามันขับเร็วแค่มันเร่งเร็วแค่ไหน แล้วก็เราจะวัดเสียง แล้วก็ตอนผมมาขามาที่นี่นะ ผมก็รู้สึกเลยว่า คันนี้อ่ะมันเงียบนะ มันเก็บเสียงได้ดีมากเลย แล้วก็ เรื่องเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้นะ กี่โมงแล้ววะ ผมได้รถเดี๋ยวเช็คนาฬิกาก่อน โอเค 4 ทุ่มครึ่ง Xpeng เขาเอารถนี่มาฝากมาส่งที่บ้าน1 ทุ่ม แล้วก็แบตเตอรี่มันอยู่ที่ประมาณ 60-70%แล้วผมก็ต้องรีบชาร์จ และมันชาร์จช้าหน่อยอันเนี้ยเพราะว่า มันมาจากจีน ใช่Xpeng เขาส่งหนึ่งคันนะออกมาจากจีน แล้วเขาส่งมาที่นอร์เวย์ คันนี้ที่คุณเห็นตอนนี้อ่ะมันเป็นคันแรกที่ออกจากประเทศจีน แล้วก็ เมนูและทุกอย่างในนั้นมันเป็นภาษาจีน แล้วก็ ที่ชาร์จก็เป็นปลั๊กชาร์จมันเป็นของจีน มันเป็น GB/T มันไม่ใช่เป็น CHAdeMO มันไม่ใช่เป็น CCS มันจะมีที่ปลั๊กชาร์จ 2 ที่นะ ตอนนี้เราก็ต้องชาร์จ มันมีวิธีเดียวชาร์จคันนี้คือ AC charge มันจะช้าหน่อย คันนี้มันมี onboard charger 11 กิโลวัตต์ แต่ว่าตอนเราชาร์จตอนนี้เรารับแค่ 6 กิโลวัตต์ กิโลวัตต์ ผมไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่าสายอันนี้มันก็แปลกๆ เพราะว่า มันเป็นสาย Type 2 แต่ว่า Type 2 มันจะมีตัวผู้กับตัวเมีย แล้วก็ ของจีนมันแปลกๆ มันเป็นตัวอะไรนะ ตัวผู้หรือว่าตัวเมียจำไม่ได้แล้ว ก็แปลว่าสายอันนี้มันไม่ได้ธรรมดาในที่เราใช้ที่ยุโรปมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะอาจจะเป็นเพราะฉะนั้นมั้งเพราะว่าที่จริงที่ปลั๊กเนี่ยเรามี 22 กิโลวัตต์รถมันน่าจะรับ 11 แต่มันรับแค่ 6 มันก็ช้าหน่อย แล้วตอนนี้มันจำเป็นต้องชาร์จมากสุด เพราะว่าเราจะ test เร่ง แต่คันนี้อ่ะ สวยมากเลย P7 เนี่ยนะ อือหือ คุณคิดยังไงนะ <laughs> ผมชอบนะ ผมชอบทรงนี้อ่ะ ผมว่ามันเซ็กซี่มากเลยเนี่ย P7 ไซส์นี่มันจะพอๆมันจะเป็น ไซส์มันจะเป็นประมาณ ระหว่างModel 3 กับ Model S ประมาณนั้นนะมันจะอยู่กลางๆนั้นนะประมาณนั้นนะ ที่ก็ดีนะเนี่ยโอเคจะลองให้ดูหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอต่างหากนะ เรื่อง ที่อะไรทุกอย่าง เพราะตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วแต่ก็แค่จะให้ดูแป๊บเดียวโอเค ถ้าเราจะเปิดข้างหลังนะ เราต้องกดปุ่มนี้ ค้างไว้ มันก็จะเปิด มีไฟข้างหลังด้วย ดี ที่นี้ก็ดีนะ แต่ว่าผมสงสัยว่า อันนี้มันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันเปิดได้ไหมหรือว่ายังไง อาจจะเปิดไม่ได้เพราะว่านี่เป็น dual motor แล้วก็คันนี้ก็มี Dynaudio Speaker System ผมได้ test เสียงแล้วเสียงดีมากเลย Dynaudio Dynaudio นะมันจะมีหลายหลายเกรดนะ มันจะมีเกรดต่ำ เช่นรถเกาหลี บางคันเขาก็ใช้ Dynaudio แต่ว่า Dynaudio ที่เขาใช้ในนี้มันเกรดดี ไม่ใช่ดีสุด แต่ว่ามันก็เกรดสูงหน่อย แล้วก็ข้างหลังนะ เป็นอย่างนี้ ประตูนี่เปิดอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอ episode อื่น ตอนกลางวันตอนมันสว่างหน่อย แค่ดูแป๊บเดียวคุณคงอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะเนี่ย มันมี glass roof โอ้ ยุงเข้ามาแล้ว หานี่เบอร์เฮ้ย เสียงก็โอเค เสียงมันไม่ได้พรีเมียมมากตอนเราปิดประตู แต่มันก็ยังรู้สึกเสียงมันก็รู้สึกพรีเมียมกว่าเทสลานะ ก็เป็น frameless doors ข้างในเป็นอย่างนี้โอ้แล้วก็ลำโพงมันจะขึ้นมานะ ตอนเราเปิดเพลงมั้ง ตอนนี้มันลงไปข้างล่างนั่นนะแล้วเนี่ย จออะไรทุกอย่างนะ มันเป็นภาษาจีน ผมต้องใช้ Google Translate แปล <laughs> แล้วก็เนี่ย เรารับแค่ มันบอกว่ามันเป็น 400 โวลต์ 14.6 แอมป์ แล้วกลายเป็น 6 กิโลวัตต์ แล้วถ้าจะให้ดีอ่ะ ตอนเราจะ test เร่งอ่ะ เราน่าจะชาร์จถึง 90-95%นั่นนะ <laughs> มันจะใช้เวลานานมากเลยอีก 1 ชั่วโมง 40 นาที นาฬิกานี่ก็เป็นของจีนนะเนี่ย มันทุกอย่างมันเป็นของจีนเขายังไม่ได้แปลนั่นนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราเปิดไฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย เปิดไฟเนี่ยนะเนี่ย ในนี่ก็รู้สึกมันพรีเมียมนะ แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกดีเท่า Porsche แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกดีกว่ารถเกาหลีนะ ใช่ ก็อันนี้เราต้องดูอีกทีหนึ่งกลางวันตอนมันสว่างแล้วเนี่ยเราก็มันมีเขาเรียกอะไรนะไฟเดี๋ยวเราจะลองปรับนะ มันอยู่ที่ไหนนะ ที่นี่เหรอ นี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่โอเค เราปรับได้เนี่ยจะเอาสีอะไรอ่ะ หรือว่าจะเอาเดี๋ยวผมต้องปรับกล้องนิดหน่อยจะได้เห็นชัดดี โอเค โอเค ตอนนี้นี่จะได้เห็นแล้วสี เปลี่ยนสีได้ ambient light แล้วก็เราเลือกได้ว่าจะเอาสองสีไหมที่เราเปลี่ยนเป็นสองสี รู้สึกโอ้โห ไฟอย่างนี้มันทำให้มันรู้สึกไฮโซนะรถนะ เอาสีนี่ไหมสีชมพูเนี่ยนะรถดี <laughs> หรือว่าสีอย่างงี้ เนี่ย โอเคแต่ว่า ในวิดีโอนี้เราก็จะทดลองว่ามันขับเร็วแค่ไหนได้มันเร่งเร็วแค่ไหนแล้วก็ตามสเปคนะ คันนี้นะเดี๋ยวปรับจอหน่อยขอโทษ ตาม specification มันจะเป็น 4.3 วินาทีจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันไม่เร็วเท่า Tesla Model 3 Performance แต่ว่าที่นอร์เวย์นะราคาของคันนี้มันจะต่ำกว่า Model 3 Performance ก็ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ที่เมือง Thai จะเป็นยังไงที่เมือง Thai ก็มาจากมันจะมาจากจีนนะมันก็น่าจะไม่แพงไปนะก็ขอให้มันเข้าเมือง Thai นะเดี๋ยวผมจะกดดัน Xpeng ให้เขา <laughs> เอาอันนี้มาขายที่เมือง Thai คุณอยากได้ไหมคุณอยากซื้อไหมถ้ามันราคาสัก2 ล้านนะ2 ล้าน2 ล้าน 5สนใจไหมอ่ะ ผมก็มี connection กับXpeng นะก็ ลองถามเขาก็ได้ว่า ขายเมือง Thai ไหมคน Thai อยากได้นะเนี่ยขายเลยขจายขจาย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะรออีกนิดหน่อย แล้วก็เราก็จะทดลอง เก็บเสียงแล้วก็ อะไรนะเร่งแล้วผมก็ได้ยินนะตอนขับมาที่เนี่ยคันนี้เงียบดีเลยเงียบเงียบเกือบจะเท่ากับ e-tron อาจจะไม่เท่ากับ e-tron แต่ว่าคันนี้เก็บเสียงได้ดีเลยนะ Launch number one.
60. 100.
What the heck was that sound? Ah, it's a sound from Draghi. Okay. Launch number two.
60. 100.
Okay, we're gonna try again. Launch number three. I don't know if this car has a launch mode, but if I hold down the brake and then push the throttle, we might be able to kind of launch it.
60. 100.
Launch number four, holding the brakes.
60.
100.
โอเค เรากลับมาที่บ้านแล้วนะ แล้วก็นี่เราจะเช็ค drag report โอเค รอบที่ 1 เป็น 4.53 ที่ 2 โอเค แล้วก็ที่ 3 กับรอบ 4 แล้วก็แทบจะเหมือนทุกครั้งเลยนะ รอบที่ 2 มันจะดีที่สุด อันนี้ผม test นะ ผมจะขับไปทางหนึ่งก่อน แล้วก็เร่ง 2 ครั้ง แล้วก็จะกลับไปที่เดิม แล้วก็เร่งอีก 2 ครั้งที่ซ้ำเลยนะ แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะ ครั้งที่ 2 มันส่วนใหญ่มันจะดีที่สุด เพราะว่ามันลงดอยนิดหน่อยมั้ง แล้วก็ แต่ว่าตอนเราไปอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ launch มันอาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่มัน ต่ำลงนิดหน่อย แล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยมีพลังมากเหมือน รอบหนึ่งรอบสองแต่โอเค ก็รอบที่2เนี่ยดีที่สุด แล้วตอนนี้เราจะเช็ค Google Sheet นะเป็นยังไง โอเค P7 มันก็เร็ว แต่ว่ามันไม่เร็วเท่า Model 3 Performance ก็เราก็พอจะรู้แล้ว แต่ว่า เนี่ย มันช้ากว่าสเปคนิดหน่อยนะ แล้วก็ผมก็ได้เช็คดูแล้วนะ ใน manual เนี่ย ที่มันแถมมันเป็นภาษาจีนต้องใช้ เดี๋ยวมันต้องโฟกัสต้องใช้ Google Translate แปลให้ แล้วก็ผมลองหามันไม่มี launch mode นะ ก็แปลว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันอาจจะเร็วกว่าถ้าเราได้อุ่นแบตเตอรี่ ผมสงสัยว่าแบตเตอรี่มันไม่มันเย็นอ่ะก็พอจะรู้ว่าแบตเตอรี่มันเย็น เพราะว่าเราไม่มีโอกาสอุ่นแบตเตอรี่ วิธีหนึ่งอุ่นแบตเตอรี่ก็ต้องเร่งเต็มแล้วก็ปล่อยแล้วก็เร่งเต็มหรือว่าต้องขับเร็วๆแต่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นมันจะทำให้แบตเตอรี่ ตกหรือว่าลดลงเยอะแล้วก็มันชาร์จโคตรช้า มันก็มีวิธีหนึ่งถ้าเรามีเวลาปะเลอะ คือเราต้อง ถ้าผมจะทำอีกทีหนึ่งนะ ต้อง เปิดเครื่องอุ่นในโรงรถให้มันร้อนร้อนร้อนในโรงรถเนี่ยอาจจะเป็น 25 องศาแล้วก็อุ่นแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ถึง 100%แล้วก็ต้อง ขับไปที่เราจะ test นั่นนะแล้วก็เร่งเร่งแรงๆให้มันอุ่นแบตเตอรี่ แล้วก็ลองอีกทีหนึ่งแล้วเราอาจจะมี 85%มันอาจจะเร็วขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีโอกาส แล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนตกมันก็แย่ก็แค่นี้ เดี๋ยวผมอาจจะทดลองอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าเมื่อไหร่นะ ตอนเราได้รถ P7 ของนอร์เวย์ที่มัน fast charge ได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็แค่นี้อ่ะแต่ว่าผมก็สังเกตนะว่าตอนมันเริ่มเร่งเริ่มนั่นแหละมันออกช้าหน่อยนะ ถ้าเราเทียบกับ e-tron เนี่ย e-tron นี่มันมี launch mode มันก็ออกเร็ว แต่ว่าหลังจาก 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง P7 มันก็เร็วนะ มันไปเร็วแล้วนะบูดเลยอ่ะใช่ แต่มันก็ไม่เร็วเท่าModel 3 แล้วตอนผมก็จะชอบเทียบ P7 กับ MG นะเทียบรถจีนนะ แล้วก็เนี่ย ก็เหมือนกันนะ MG มันออกเร็วกว่านิดหน่อย แต่ว่าหลังจาก 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็ ช้าเลยถ้าเทียบกับ P7 นะ P7 มันก็โวยเลยนะ ใช่ แล้วก็โอเค ที่คุณอยากจะรู้นะ มันเก็บเสียงได้ดีไหม เก็บเสียงได้ดีมากเลย เนี่ยถ้าเราดูเราสังเกตนะ รถที่มันอยู่สูงเนี่ยนะมันจะเป็นรถเบนซ์รถอ u ดีนะจากัวนะรถแพงทั้งนั้นเลยอะ Porsche เนี่ย แพงเลยแล้วก็ Model S Model X โอเค อันนี้ Model 3 แต่ว่าถ้าเราเทียบ Model 3 กับ Xpeng นะ Model 3 มันก็ยังเสียงดังกว่า และอันนี้มันเป็น 18 นิ้วเลยนะ ส่วนใหญ่นะ Model 3 เขาจะใช้ 19 หรือว่า 20 นิ้วก็ขึ้นอยู่กับว่า โอเค มันเป็นอะไร แต่ว่า performance ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ยางใหญ่กว่านี้นะ เนี่ยมันเก็บเสียงได้ดีนะแต่เนี่ยถ้าเทียบ Xpeng กับ Porsche Taycan นะ ดูสิ เป๊ะกันเลย ใกล้กันมากเลยเนี่ย จนถึงโอเค 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Taycan มันจะเงียบกว่านิดหน่อย แต่ว่าผมก็ถือว่า 68 เดซิเบลนะตอนเราขับ 120อ่ะมันเงียบดีนะ แล้วก็เนี่ยลองเทียบกันนะ แล้วก็ใช้ I-Pace นี่ ที่จริง I-Pace มันไม่ได้เก็บเสียงดีมากนะ แต่ว่าโดยเฉพาะคันนี้อ่ะมันเก็บเสียงได้ดี เพราะว่ามันเป็นยาง เนาะยางบัลเริ่มเลยหรือว่าจะพูดยังไง 18 นิ้ว 65 ส่วนใหญ่คนที่มี I-Pace เขาจะใช้ 19 หรือว่า 20 นิ้ว บางคนอาจจะใช้ 21 นิ้วก็ซ้ำแล้วถ้าเราใช้ยางที่มันใหญ่กว่านี้นะ มันจะเสียงดังกว่า โดยเฉพาะที่นอร์เวย์อ่ะก็นะ ใครที่ ไม่อยากจะได้รถที่มันเสียงดังนะ P7 นี่แหละ ดีมากเลย อ๋อก็แล้วก็โอเคถ้า ได้สนใจนะ มันเป็นยังไงถ้าเทียบกับ MG <laughs> โอ้ MG นี่เสียงดังกว่าสัก 2 เดซิเบลเลย และตอนผมขับไปนู้นขับผมก็ยังชม MG นะว่า MG มันก็ยังเงียบดีนะ เก็บเสียงดีนะ P7 นี่ ดีมากเลย ดีมาก แบบอันนี้นะ เป็นรถจีน แต่ว่าตอนผมขับอะรู้สึกเหมือนกับว่าขับรถเยอรมัน หรือว่ารถพรีเมียมเลยอะมันเป็นอย่างนี้เลยอะฮะ แล้วก็แต่ว่า โอเค อย่างนี้นะ มันก็ไม่ใช่ Taycan นะเนี่ย ก็อย่าหวังว่านี่มันจะเป็นเหมือน Taycan แต่ว่า หนังอะไรมันก็รู้สึกดีนะ อันนี้เป็นลำโพงนะเนี่ย ถ้า เราคุยในโทรศัพท์ ถ้าเราใช้บลูทูธนะ เสียงบลูทูธมันจะเข้ามานี่ <laughs> แล้วก็เราก็เปิดเพลงอะไรแล้วก็ให้มันเปิดในนี้ได้ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยนะ มันบัง เนี่ยตอนผมจะเปลี่ยนเลนแล้วผมก็ต้องเช็ค blind spot นะ หันไปนี่ อันนี้มันจะบังหน่อย ตอนนี้พอดีว่าเราเอนไปข้างหลังหน่อยอะ แต่ว่า <laughs> คันนี้ ผมชอบนะเนี่ย ผมชอบมันบางทีมันรู้สึกดีกว่าเทสลา ใช่ แต่ว่าบางทีมันก็รู้สึก แคบกว่าเทสลาใช่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการไง และ สำหรับคน Thai นี่คงจะไม่สำคัญ แต่ว่าคันนี้มันไม่มีมันลากรถพ่วงไม่ได้เทสลา Model 3นี่ลากรถพ่วงได้ Model S ยังไม่ได้หรอกก็ แต่ว่าราคานี่มันก็ไม่รู้นะ มันจะราคาเท่าไหร่เนี่ย มันจะเป็นระหว่าง Model S กับ Model ไม่ใช่หรอกมันน่าจะถูกกว่า Model 3เลยอ่ะใช่ ก็ไม่รู้ ผมจะซื้อไหม คงไม่ซื้อหรอก เพราะว่าผมชอบเทสลาอยู่แล้วเทสลามันก็มีข้อเสียแต่มันก็มีข้อดีใช่แล้วก็ แต่ก็ไม่รู้นะ <laughs> เมื่อก่อนผมก็บอกว่า Model X นี่ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกแล้วกลายเป็นยังไง แล้วก็เมื่อก่อนก็บอกว่า Model 3นี่มันก็ดีแต่ว่าผมไม่ซื้อหรอกไม่ซื้อแน่นอนหรอกเพราะว่าผมไม่ชอบมันมีจอเดียวแล้ว กลายเป็นยังไง <laughs> โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เฮาก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ